ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อย่าช้า ห้า การตัดสินใจที่ลิเวอร์พูลต้องรีบก่อนเดดไลน์ตลาดนักเตะ ลิเวอร์พูลกำลังเผชิญช่วงเวลาสำคัญเรื่องการตัดสินใจในช่วงโค้งสุดท้ายตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ ก่อนที่จะปิดตัวในอีกไม่กี่วันข้างหน้า หงแดงเพิ่งปิดดีลจอร์จี้มามาดัชวิลลี่นายทวารจอร์เจียมาจากบาเลนเซีย แต่ส่งไปให้ต้นสังกัดยืมตัวตลอดฤดูกาลนี้ และจะกลับมาที่แอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า อย่างไรก็ตามก่อนจะถึงเดดไลน์ตลาดนักเตะรอบแรก ภายในค่ายเดอะเรดคงจะมีการเคลื่อนไหวทั้งการเสริมทัพ และการปล่อยแข้งบางคนออกไป ซึ่งนั่นเป็นเรื่องสำคัญที่บอร์ดบริหารและอาร์เนอร์ สล็อตต้องร่วมกันทำเพื่อสร้างทีมให้แข็งแกร่งที่สุดสำหรับการลุ้นความสำเร็จในฤดูกาลนี้ แอนโทนี กอร์ดอน ลิเวอร์พูลแสดงความสนใจอยากเซ็นสัญญากับแอนโทนี กอร์ดอนตั้งแต่ช่วงต้นซัมเมอร์นี้ โดยค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ได้มีการตกลงกันเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามนิวคาสเซิลยูไนเต็ดตัดสินใจยกเลิกการเจรจาและทำให้นักเตะต้องอยู่ในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คต่อไป อย่างไรก็ตามข่าวลือเรื่องความสนใจในตัวกอร์ดอนยังคงมีออกมาอย่างต่อเนื่อง และนั่นทำให้สาวกเดอะค็อปลุ้นกันว่าพวกเขาจะเซ็นสัญญากับอดีตเด็กปั้นเอเวอร์ตันได้หรือไม่โดยการที่ตลาดพ่อค้าแข้งเตรียมจะปิดตัวในเร็วๆนี้ ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องตัดสินใจว่าจะเดินหน้าเพื่อเจรจากับนิวคาสเซิลอีกครั้ง หรือจะยุติความสนใจกอร์ดอนเอาไว้ก่อน โจโกเมส ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งในเงื่อนไขการเซ็นกอร์ดอนมีการตกลงกันว่าโจโกเมสจะย้ายไปเล่นให้นิวคาสเซิลด้วยสนนราคา สี่สิบห้า ล้านปอนด์ แต่สุดท้ายการย้ายทีมจบลงด้วยการที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นปัจจุบันปรากหลังทีมชาติอังกฤษยังคงมีอยู่เป็นส่วนหนึ่งในขุมกำลังของหงแดงในยุคของกุนซืออาร์เนอร์สล็อต แต่กระนั้นนักเตะก็ดูเหมือนไม่น่าจะมีอนาคต เพราะเขายังไม่ได้ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกแม้แต่นาทีเดียว ในเวลานี้โกเมสยังคงมีข่าวลืออย่างต่อเนื่องว่าจะอำลาทีมแอนฟิลด์ก่อนตลาดพ่อค้าแข้งซัมเมอร์นี้จะปิดตัว ตอนนี้หงแดงจะต้องตัดสินใจว่าจะยอมปล่อยนักเตะออกไปหรือให้เขาอยู่กับทีมต่อ แต่ก็ต้องเป็นแค่ยางอะไหล่เท่านั้น เซนเตอร์แบ็กคนใหม่ สำหรับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของลิเวอร์พูลยังคงมีข่าวลือว่าพวกเขาแสดงความสนใจอยากเสริมความแข็งแกร่งบริเวณพื้นที่นี้มาตลอดช่วงซัมเมอร์ เพราะทีมเพิ่งปล่อยเจอมาติปออกไปจากทีมแบบฟรีเอเย่นต์ อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่วันที่มาติปอำลาทีมจนกระทั่งถึงตอนนี้ หงแดงยังไม่สามารถหาปรากหลังคนใหม่มาร่วมทัพได้เลย โดยหนึ่งในเหตุผลก็เพราะว่าสเปคแนวรับของพวกเขาก็คือต้องเล่นได้ทั้งเซนเตอร์ตัวกลางและฟูลแบ็กตลาดช่วงซัมเมอร์นี้มีรายงานเกี่ยวกับผู้เล่นเซนเตอร์แบ็กหลายคนที่พัวพันกับลิเวอร์พูล แต่เกือบทั้งหมดย้ายไปเล่นให้กับต้นสังกัดใหม่หรือฝากอนาคตเอาไว้กับทีมเดิม ถ้าหากเดอะเรดเล็งเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ ก็ต้องรีบตัดสินใจให้เร็วที่สุด ไม่งั้นอาจจะชวดแข้งเป้าหมายก็ได้ สเตฟาน บายเซติดนักเตะอีกรายที่มีรายงานว่าอาจจะอำลาทีมนั่นก็คือสเตฟาน บายเซติดกองกลางดาวรุ่ง โดยช่วงที่ผ่านมาเซลตาบิโก้แสดงความสนใจอยากเซ็นสัญญากับแข้งรายนี้อย่างมาก บายเซติดกำลังมีอนาคตสดใสกับหงแดงแต่น่าเสียดายที่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างต่อเนื่องทำให้เขาไม่มีโอกาสได้พัฒนาศักยภาพ และแม้จะหายเจ็บแล้วก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามมากนักสำหรับตอนนี้ลิเวอร์พูลรู้ว่าพวกเขาต้องใช้งานบายเซติดอย่างทนุถนอม เพราะหวั่นใจว่านักเตะจะโดนโรคเดี้ยงเล่นงานอีกครั้ง นั่นทำให้ทีมอาจจะเลือกส่งเขาไปเล่นแบบยืมตัว เพื่อให้เขาได้เรียกความมั่นใจและความฟิต แบ็กซ้าย แม้ว่าตอนนี้แอนดรูโรเบิร์ตสันจะเป็นเจ้าของสัมปทานในตำแหน่งนี้ก็ตาม แต่ด้วยอายุที่ปาเข้าไป สามสิบ ปีกอบกับมีปัญหาบาดเจ็บในช่วงที่ผ่านมา ทีมจึงต้องหายางอะไหล่ชั้นดีเพื่อมาเป็นแบ็กอัพ หรืออาจจะมาแข่งแย่งตำแหน่งก็ได้ปัจจุบันพวกเขามีคอสตาซีมีคาสวมบทตัวสำรองอดทน แม้ในช่วงอุ่นเครื่องปรีซีซั่นกรีสเกลเซอร์จะได้รับโอกาสลงตัวจริงอย่างต่อเนื่องก็ตาม แต่ไม่สามารถสร้างผลงานให้สล็อตประทับใจได้เลย ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเมื่อโรเบิร์ตสันกลับมาฟิตสมบูรณ์ในช่วงปรีซีซั่นเขาจึงได้รับเลือกให้เป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้าย แต่ไม่มีนักเตะคนไหนที่จะยืนระยะได้ตลอดทั้งซีซั่นด้วยเหตุนี้การหาแบ็กซ้ายคนใหม่จึงเป็นสิ่งที่บอร์ดบริหารหงแดงต้องตัดสินใจด่วน ลิเวอร์พูลซื้อแล้วปิดดีลมามาดัชวิลลี่ก่อนปล่อยยืมหนึ่งปี ฟาบริซิโอ โรมาโน่เยี่ยวข่าวคนดังชาวอิตาเลียนยืนยัน here we go ลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงคว้านายทวารดีกรีทีมชาติจอร์เจียจากบาเลนเซียเรียบร้อยแล้ว ณตอนนี้กำหนดการตรวจร่างกายจองไว้แล้วในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม โดยดีลนี้มีมูลค่า สามสิบห้า ล้านยูโรพ่วงเงื่อนไขส่วนแบ่งการขายในอนาคต และหากไม่มีอะไรผิดพลาดจะยืนยันอย่างเป็นทางการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างไรก็ดีมามารัชวิลลี่จะยังคงอยู่ช่วยทีมตราค้างคาวในฤดูกาลนี้ ก่อนย้ายสู่ถิ่นแอนฟิลด์ช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า ตามแผนการที่ทีมหงแดงวางไว้ให้อลิสซอนเบเกอร์สวมถุงมือตัวจริงอย่างน้อยหนึ่งซีซั่นด้วยกัน ที่สุดแล้วจึงถือว่าโกวัย ยี่สิบสาม ปีเป็นแข้งใหม่รายแรกของลิเวอร์พูลในยุคของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตแม้ยังไม่ได้ลงเฝ้าเสาทันทีเลยก็ตาม จับตาลิเวอร์พูลทาบซื้อเฟเดริโกเคียซ่าจากยูเวนตุส ฟาบริซิโอ โรมาโน่เยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มลิเวอร์พูลเริ่มคุยกับยูเวนตุสถึงโอกาสคว้าตัวเฟเดริโกเคียซ่า พร้อมระบุนักเตะไม่ปิดโอกาสย้ายไปค้าแข้งในเวทีพรีเมียร์ลีก เป็นที่ทราบกันว่าเคียซ่าไม่อยู่ในแผนการทำทีมของเตียโก้มอตตาเฮดโค้ชยูเวนตุสและล่าสุดโรมาโน่คอนเฟิร์มผ่านทวิตเตอร์ว่าลิเวอร์พูลได้มองดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีเป็นหนึ่งในทางเลือกเสริมทัพช่วงท้ายตลาดซัมเมอร์นี้และเริ่มมีการทาบทามแล้วนอกจากนี้โรมาโน่ระบุว่าเคียซ่าซึ่งปัจจุบันเหลือสัญญากับม้าลายถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ปีหน้ามีความสนใจที่จะย้ายไปโชว์ฝีเท้าในเวทีพรีเมียร์ลีกเช่นกันล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่ยืนยันลิเวอร์พูลได้ทำการยื่นข้อเสนอเบื้องต้นเพื่อขอซื้อเฟเดริโกเคียซ่าปีกวัย ยี่สิบหก ปีจากยูเวนตุสแล้วในตอนนี้ ยูเวนตุสพร้อมขายเคียซ่าเพราะพวกเขากำลังพยายามผลักดันขายเขาออกจากทีมเช่นกันและหงแดงเองก็ติดต่อไปในวันนี้อีกด้วยโรมาโน่บอกว่าขอเพิ่มเติมความคืบหน้าระหว่างลิเวอร์พูลและเฟเดริโกเคียซ่าว่าณตอนนี้เป็นที่เข้าใจได้ว่าเฟเดริโกเคียซ่านั้นได้แสดงความพร้อมอย่างเต็มที่เพื่อที่จะย้ายไปร่วมทีมกับสโมสรลิเวอร์พูลหลังจากที่มีการเจรจากันในเบื้องต้นที่ผ่านมาปีกทีมชาติอิตาลีวัย ยี่สิบหก ปีกำลังรู้สึกตื่นเต้นกับความเป็นไปได้นี้และสัญญาในเงื่อนไขส่วนตัวของเขากับลิเวอร์พูลจะไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอนส่วนยูเวนตุสพวกเขาต้องการให้เคียซ่าย้ายออกไปและขอค่าตัวของเขาอยู่ที่ราวๆ สิบห้า ล้านยูโรเท่านั้นและตอนนี้ข้อตกลงก็ยังคงอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการกันอยู่ในเวลานี้ สำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเคียซ่าลงเล่นให้ยูเวนตุสรวมทุกรายการ สามสิบเก้า นัดทำ สิบ ประตู เจมส์เพียร์สจากเดลติกยืนยันไม่ใช่แค่เฟเดริโกเคียซ่าเท่านั้นที่ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญาเข้ามาสู่ทีมของพวกเขาก่อนเส้นตายตลาดซื้อขายจะทำการปิดตัวลงเพียร์สเปิดเผยว่าเขารู้มาจากแหล่งข่าววงในของสโมสรลิเวอร์พูลยืนยันว่าสโมสรสนใจในตัวเคียซ่าเช่นเดียวกับนักเตะคนอื่นๆอีกหลายคนซึ่งอาจเป็นเป้าหมายในการคว้าตัวมาร่วมทีมในช่วงท้ายของตลาดนักเตะในเวลานี้ ยูเวนตุสต้องการค่าตัวของปีกทีมชาติอิตาลีวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้อยู่ที่ สิบสามจุดสี่ ล้านปอนด์สำหรับผู้เล่นที่เหลือสัญญาเพียงแค่หนึ่งปี ในการคว้าตัวของเคียซ่ามาร่วมทีมหรือผู้เล่นคนอื่นในตำแหน่งเดียวกันนั้นไม่น่าจะเปลี่ยนสถานการณ์หรือสร้างผลกระทบต่อแนวรุกในทีมหงส์แดงคนใดคนหนึ่งตอนนี้ได้ เนื่องจากลิเวอร์พูลกำลังมองหาการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของพวกเขาไม่ใช่จะทำให้ทีมนั้นอ่อนแอลงไปเพราะฉะนั้นจึงไม่มีการขายผู้เล่นในตำแหน่งแนวรุกคนใดออกจากทีมอย่างเด็ดขาดในตอนนี้ เบนบอสแซกรายงานผลงานของเฟเดริโกเคียซ่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ลงเล่น สามสิบเจ็ด ครั้งยิงไป สิบ ประตู สาม แอสซิสต์ สองจุดสองเก้า คีย์พาสต่อ เก้าสิบ นาที สองจุดเก้าสาม การพาบอลไปข้างหน้าต่อ เก้าสิบ นาที เลี้ยงบอลสำเร็จ หนึ่งจุดสี่สี่ ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที พลาดลงสนามไป สิบเอ็ด เกมเพราะอาการบาดเจ็บ สาม ปีก่อนเคียซ่าได้รับบาดเจ็บหนักที่เอ็นไขว้หน้าเข่าและดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้กลับไปอยู่ในฟอร์มที่ดีก่อนบาดเจ็บนี้ได้เลยแต่ที่น่าสนใจก็คือเขาอยู่ในอันดับที่ ห้า สำหรับผู้เล่นแนวรุกที่สามารถสร้างโอกาสยิง สี่จุดเจ็ดเก้า ต่อ เก้าสิบ นาที ในเซเรียอาฤดูกาลที่แล้ว นอกจากนี้เขายังติด สาม อันดับแรกสำหรับผู้เล่นที่มีการพาบอลเข้าไปในเขตโทษของฝ่ายตรงข้ามที่ ห้าสิบแปด ครั้งอีกด้วย คาดว่านี่น่าจะเป็นการเซ็นสัญญาในลักษณะแบบเซอร์ดานชากิรีหรือประมาณทาคุมิมินามิโนะของหงแดงที่ผ่านมา ซึ่งเขาจะเข้ามาช่วยแบ่งเบางานของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้ดีเลยทีเดียว และยังเพิ่มแรงกดดันให้กองหน้าคนอื่นทำผลงานได้ดีอีกด้วยยูเวนตุสต้องการค่าตัวของเขาอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า ล้านยูโร เพื่อแลกกับการปล่อยตัวเคียซ่าที่เหลือสัญญาปีเดียวในซัมเมอร์นี้ สื่อเลี่ยนเผยเคียซ่าเตรียมเซ็น สาม ปีกับบาร์ซ่า เฟเดริโก เคียซ่ากำลังจะย้ายจากยูเวนตุสมาค้าแข่งกับบาร์เซโลนาด้วยค่าตัว สิบสอง ล้านยูโร จากรายงานของสื่ออิตาเลียน ตุตโตสปอร์ตสื่ออิตาเลียนรายงานเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่า เฟเดริโก เคียซ่าแนวรุกทีมชาติอิตาลีของยูเวนตุสใกล้จะลงเอยกับบาร์เซโลนาด้วยสัญญา สาม ปี พ่วงออปชั่นขยายเพิ่มเติมอีก หนึ่ง ปี ยูเวนตุสกำลังหาทางปล่อยเคียซ่าที่เหลือสัญญาไม่ถึง สิบสอง เดือนย้ายสังกัดในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งแนวรุกวัย ยี่สิบหก ปีตกเป็นเป้าสนใจของบาร์เซโลนาหลังพลาดเป้าหมายสำคัญอย่างนิโก้วิลเลียมส์ของแอตเลติกบิลเบาและหลุยส์ ดิอาซของลิเวอร์พูลรายงานความคืบหน้าล่าสุดจากตุตโตสปอร์ตระบุว่าบาร์เซโลนาจะจ่ายเงิน สิบสอง ล้านยูโรให้ยูเวนตุสเพื่อทำข้อตกลงกับเคียซ่าโดยแนวรุกทีมชาติอิตาลีจะเซ็นสัญญา สาม ปีพ่วงออปชั่นขยายเพิ่มเติมอีก หนึ่ง ปี พร้อมรับค่าจ้างซีซั่นละ สี่ ล้านยูโร และมีโบนัสที่สามารถทำได้ไม่ยากนักอีก สอง ล้านยูโร จากข้อมูลล่าสุดระบุว่าเคียซ่าเคลียร์ล็อกเกอร์ของเขาในห้องแต่งตัวของยูเวนตุสและได้กล่าวคำอำลาสโมสรและเพื่อนร่วมทีมม้าลายของเขาแล้วเช่นกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ